ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผมขอบคุณดอกไม้สวยๆด้วยนะครับ หมอลำนาววิหกขอขอบคุณแฟน
อันนี้ช่วงพักเที่ยงครับ
อ่า บาสฟังฟังฟั
พูดเลยครับนี่
ง
ครับผม กำลังหลับนะครับ
อ๋อครับ อัน อันนี้อาจารย์ผมแป๊กครับเมื่อกองมือหนึ่งครับ
อีกมือเฮ็ดหยัง
มือหนึ่งเล่นโทรศัพท์ครับมือหนึ่งอ่านกดบ๊อบกดบ๊อบ เอ้ยเป็นอาจารย์ฟิวครับ มือกองกันครับ
อันนี้ครับมือมือหมวกครับ มือหมวกครับสวัสดีครับมือหมวกครับ
ไปครับไปเอาเขาห้องมาเลย
ไป
มาครับผมอันนี้ไปเอาเขามากินเที่ยงครับตอนนี้
จานแหลมก็เชี่ยวของแหลม
โอ้ยผมบอกหลอกดิผม ไม่ใจเท่า ว่าซ้อมครับ
แจ้งข้อมือกันแล้วเนาะ
อ๋อครับนี่ครับมันมือมือเศร้าครับ
มือสอบครับ บ่ายเครื่องเพื่อนกับต้องรักษาครับบัดนี้ ปิยศครับบัด ข้ามการปิยศครับ ขอบคุณพี่บอสนะครับชายภายรักนะครับที่สนับสนุนเครื่องเสียงในการซ้อมนะครับ ขอบคุณทีมงานบุกผาซ่านะครับ
เพราะสอบอีกจักสี่หามือเขากับใหญ่มองแล้วครับ
ง่ายมองนะครับไอ้บอสเดมาเสียเราอีกขี้เก่าครับ ครับผม
ไปครับพ่อมาเนี่ยไปเอาเขาครับ
ไปเดี๋ยวเขา ไอ้เส้เกือบว่าแม่นไว้เอาเปรียบมูด้วยครับไฟดูดครับ ผมสิจับอันนี้มันดูดดูครับผมต้องใส่เกือบ มันครับ
เก่า
ถอดครับ
เก่าลงไฟ
ถอดนะครับ
ไฟลงเก่าเลยไม่จับโอ้ย นี่ครับบรรยากาศครับ
โอ้ยไทย
<laughs>
ดังเลย
อันนี้พูดอะไรครับเนี่ย
บอก ไปเอามาไปแล้วก็
ไม่สั้นเหรอวะ
มาแล้วครับอาจารย์พัฒน์ครับ
อันนี้ พูดอะไรครับเนี่ย
อาจารย์พัฒน์ครับ
<laughs> อาจารย์ฟัดครับ เมื่อจำเป็นเล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับบ้านครับ
สูงมากครับ ฝนตก
หมอลำนาววิหก สร้างสรรค์ผลงานโชว์โดยคูเบอร์อลังการโชว์ สร้างสรรค์บรรเลงเสียงดนตรีพงศกรแบลน ขอเสนอสุดยอดคอนเสิร์ตหมอลำแห่งยุคใหม่ ผลงานสร้างสรรค์แห่งปี ร่วมสืบสานกับศิลปะวัฒนธรรม หมอลำร่วมสมัย นามวิหกอลังการโชว์
สวัสดีครับมื้อนี้ผมนะครับตั้มครับมือเบียดนะครับสิพาไปเบิ่งห้องซ้อมนะครับ เพิ่นเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่ครับ
ไปครับผม
ครับผมมาได้เลยครับ ครับ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วครับกั้นห้องที่กั้นห้องนะครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง
มาไทยที่หนอกกับน้องกับไปแกเนาะยุ่งออกกันแล้ว
นี่ครับห้องซ้อม
<laughs> ถ่ายถ่ายคลิปครับ
ได้ส่วนห้องติแก
<laughs> ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป
เจ้าไปกินได้
นี่นะครับของซ้อมใหม่ครับเพิ่นกำลังเฮ็ดครับ ซึ่งณตอนนี้พวกผมไปซ้อมอยู่อั่นบ้านที่จูนครับขอเพิ่นซ้อมก่อนเสียงดังจักหน่อยก็
อยู่ หมองนอนครับ
ให้เพิ่นอดทนเอาจักหน่อยครับ นี่นะครับ มาเบิ่ง
กินยิบเตา
ของซ้อมครับ โอ้ย นี่ครับของซ้อม ซึ่งตอนนี้ข้างในเนี่ย ฝ้ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับว่าแต่มีแอร์อยู่ครับอยู่ได้อยู่ครับ <laughs>
นี่นะครับกำลังแล้วครับกำลังแล้ว ตอนนี้ก็ฝ้าเรียบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ นะครับเดี๋ยวมองนี่ กับเหลือฉาบ ผนังครับ แล้วก็ปูกระเบื้องครับติดแอร์ครับ นี่ครับของซ้อมเนี่ยครับที่สีที่สีซ้อม
ไม่รู้กันนี่ <laughs> ปิด
อีก ในฤดูกาลนี้อีกบ่กี่มื้อนี่ครับอีกประมาณ
กี่มือครับ
สี่ห้า มื้อนี่นะครับพวกผมก็สิได้เได้ขนจากหม่องนอนครับมามาซ้อมพี่ครับ เพื่อลดการเสียงดังจักหน่อย นี่ครับจังไดก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับ หมอลำนำอีกหกปีนะครับปีที่สอง
ห้องเปิดวงมาเลยครับเปิดวง
เปิดวงวันที่สองตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
ครับผมอยู่ทันทีบ่ถึงหัวจักนะครับ
สถานที่บ่ทัน
ท่านได้ชั่วครับมา
บ่ทัน
อะไรถ้ากลางมาเบิ่งวิธีครับ
เวทีครับเวที
เป็นพิธีกรโดยอาจารย์ตั้มมือเบสครับ
นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานไฟเป็นกะไล่สายไฟว่างว่างสายไฟไปนะครับมา
ไป โตอะไรวะ
นะครับเวทีก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้นนักแสดงครับหกชั้นกับนักดนตรีครับ ซึ่งมองอาจารย์นักดนตรีปีนี้ก็เหลือสามห้องนั่งร้านนะครับข้างนี้ก็จะเป็นพวกคีย์บอร์ดกับเครื่องเป่าครับ
นะครับเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนไหมครับ
ตามปีกายกองอยู่นี่นะครับเนาะปีกายนี่ก็สิเปลี่ยนไหมครับ
มองนี่ก็เป็นทางตรงกลางนะครับ ข้างหลังบ่บอกว่าสิเป็นอีหยังครับถ้าติดตามเอาครับ
ครับผม
เสื้อไผ่ครับ เสื้อไผ่
ตะไคร้ครับตะไคร้
มองนี่ก็สิเป็นมองมือกลองนะครับ มือกลองไอ้ปอกแปกกับอาจารย์ปิวครับ มือกลอง มือเบียดมือกีตาร์สองคนครับ
นะครับมาเบิ่งครับมองในนานปีนั้นราคาภาพปีนี้มีราคาภาพปีนี้
ปีนี้อบอุ่นครับ อบอุ่น แล้วก็มีหลังคากันฝนครับสบาย
ฝนมากกับบ่อย่างครับปีนี้ ว่าแต่
นักร้องจะสิได้กางห่มร้องพนละครับปีนี้
งั้นครับว่าแต่เอฟ ซี บ่หนีอันหมอลำกับบ่เซาครับปีนี้
นักตีสู่ตายครับ โอ้พูดอะเวทีครับ แข็งแรงดีครับ แข็งแรงครับ
โดดโดดมั้งครับ
หมดแล้วครับพูดแล้วมาเลยครับนี่ครับ
อาจารย์ถามผมก่อน
นั่งลาน ที่ข้านข้านมีสองข้านครับบ่บอกหรอกว่าเป็นข้านหยังเนี่ยแต่เบิ่งเอาครับ
ถ้ารอติดตามมันนะครับเนาะ
ก็ติดตามเอา เดี๋ยวคนสิว่า
ไปห้องไปเอาเขาครับวันนี้
อันนี้ครับเป็น อันนี้ยังเหนียว ตรงกลางถ้าเบิ่งเอาคือกันครับบ่บอกครับ อาจจะเป็นหลุม อาจารย์มือกลองขึ้นมากอะไรหรือยังเนาะ
ไปครับไป
ติดตาม
ไปกินข้าวครับวันนี้
มาเบิ่งครับสิพาไปเอาเข่าแล้วบัดหิวเข่าแล้วได้อาจารย์เหลี่ยมมัน
เพื่อนที่ถ่ายโดนครับ <laughs> พี่จมมาแล้ว
นี่ที่การความครับนี่มันก็หลายอย่างเนาะเหตุผลโควิดโคหยังที่ให้พวกมาไล่สิบ่ได้แปลนข้อเอ้ยปอนข้อออกไป
เพิ่งมาเลยอันมือเบียดบ่ครับ
โอ้ยมือเบียดผมมีพวกมาไล่หรอกครับ
จากแล้วอาจจะอาจจะมีนะ
มือเบียดโสดครับมือเบียดนี่นะครับ ซึ่งในปีนี้นักดนตรีเพิ่นให้ไปพักอีกหม้องหนึ่งครับ ซึ่ง
ปีไก่ห้องพักอยู่นี่นะครับ
ก็สิไกล ซึ่งสิไกลจากบ้านพักจักหน่อยครับ แต่ว่าปีกายนี่อยู่นี่ก็สิกินข้าวอยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
นะครับ
อันนี้อยู่บ้านก็ต้องมีคนมาเอาข้าวครับ
งั้นครับ
นี่ครับเราต้องมีหมอกับทัพพี่ครับ
ครับตัวแทนครับ ตัวแทนของอันนั้น
ตัวแทน
ของของอันอันหมู่บ้าน
น้ำแข็งกับเมาอยู่นี่ครับน้ำแข็งเพิ่นกระโลงให้มือละสี่หาสอบครับ
ครับเปิดบ้างครับ งานครับ
ยามเช้ากับกติครับเช้าสองเวลาครับเช้ากับแลง
งานครับ
อันนี้เรา
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เราก่อน
ขออนุญาตด้วยครับ
เรายัง เป็นได้มากป่ะ
อ่า
เป็นเงินเขา
ครับต้องครับเข้าอะไรได้กินครับนี่เนี่ย
ข้าว ข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวข้าวเหนียว นี่ครับกับข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับอ่อมหมูครับอ่อมหมูครับ
นี่ครับ
อ่อมหมูใส่ผักชีผักกะหล่ำครับ แล้วก็ ผัก คะน้าน้อยนึงบ่บ่แม่นผักกาดผักกาดโอ้ยบอกว่าผิดค่ะเฮ้ย
มาครับตาครับมาเลย
ผักกาดครับ
ผม
เอาเดี๋ยวครับสิตาคนเด้อบัดนี้ อาจารย์นตีมื้อนี้ อาจารย์บาดไปแล้วอาจารย์ที่ อาจารย์บาดไปสอนกีตาร์เดี๋ยวจะค้นจานสิบบ่
ครับ
สิบเนาะ แม่นอยู่บ่สิบเอ็ดว่ะสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดคนครับสิบเอ็ดคน เพราะว่าอาจารย์บาดไปสอนกีตาร์ครับ ตอนนี้หิวเข่าวแล้วครับ กินยาลดกรดไปหิวก็เก่าครับ พี่ครับแดนเซอร์เพิ่นกินแล้วบ่ครับ
กินเมื่อ
เอาแล้วครับ
เอานางมันดีขึ้นมาสาย
พากันซ้อมหัวได้แล้วครับ
ไก่มันยังหมดละไก่มัน
ยังครับยัง โอ้ผมบอกผิดด้วยล่ะบัดได้ออมไก่
มา
เห็นเป็นม่วงเลยวะโอ้ตาย
เราตามข้อมาซื้อเนาะ
ต้องเที่ยงเที่ยงปุ๊บเนี่ยมาเลย
คิดว่าหมู
ยกของเนี่ย
ครับ
นี่ครับ ตามหุ้งบ่อาจารย์เรียนห้อง
ตามมาเจ้าตามที่ละ
ตามกับตามก็ห้องคือเก่าห้อง ไว้พระถาดเพิ่นไปอีกคือเก่าล่ะแล้วก็มาคืนเพิ่น
ตามเจ้าตามเลย
โอเคครับผมกับ จังไหนผมกับไฟตามหุ้งแล้ว
โชว์โชว์ฝีมือเลยครับโชว์ฝีมือเลย
ตาบะฮุงแซ่บซื่อๆพ่อสิเป็นเขยของแม่ได้บ่เนาะ อยู่นี่อยู่สบายครับ หัวหน้าเพิ่นก็ดูแลดีครับ แม่ครัว ยายตามแล้วก็ดูแลดีครับกับแม่หัวหน้า ขอบคุณบอสโนขอบคุณหัวหน้าวงนะครับนี่ครับ ก็สิหลายแหน่จักหน่อยครับกินหลายครับ ให้เบิ่งครับกินหลายอย่างนะครับเบิ่งนี่นะครับ
มันใส่พลังงานหลายนะครับเนาะ
ครับธรรมดาครับทำงานก็ต้องกินข้าวอาหาร เดี๋ยวผมฉีด
ไป โชว์ฝีมือ
ถามบักฮุงก่อน ตามบักฮุง ว้าวนี่นี่ตามบักฮุงไม่ได้การเรียนเดี๋ยว
ครับ ทำเลยครับผมบ่ได้ยาก
ตามครับ
ครับมากุ้งครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ พริกครับ
เอาละครับไปเลย
พริกครับ พริกครับ กระเทียมนี่มา นี่กระเทียม
อาโซเรียนจาก
กระเทียมครับ กระเทียมครับ
ข้าวเหนียวบอก
ขันบ่เสียบจะไปทำเนี่ยขันบ่เสียบเนี่ย
โอ้ยมันก็เสียบแล้วเนาะ
ไปไปหาหมอบ่ทำเนี่ย
มันต้องเสียบครับ ผมบอกเลยกินแล้วได้เสียน้ำตาแท้
เป็นยังครับผู้ได้ตีครับ
เพียบครับบ่ได้ตีครับบ่มีได้ตีครับ
นี่ว่ามันมือเบียดเสียวค้อนฟาดหัว
บัวครับ มือเบียดอ่อนโยนคือสิตาย อ่อนโยนป่านนี้โสดเสืออยู่ รับสมัครแม่ยกเด้อครับเด้อ
เอาบ่พอยก
พยกเก่าครับ ปาด บักพริกเสียพอดตีนครับพี่น้อง
ไปยิกที่แหงน้ำเหรอ
มันเสียบเลย ปาด ซ้ำนี่จิบจิบครับ บ่มีผล
แค่หน่อยป่ะครับจิบจิบ
แม่นครับจิบจิบ จิบจิบแปลว่าหน่อย ขนาดน้อย ตอนนี้ก็ตำบักพริกแล้วแล้วครับสิ ขออนุญาตปาดบักนาวครับ ปาดบักนาวครับ โอ้ อ้าว มันลวงเหรอ ก็สิใส่จักเครื่องหน่วยครับ โอ้ นี่กับเป็นอะไรบุ บักนาวบ่พอเด้
เฮ้ยเดี๋ยวสีลายอยู่ บัก
บ่แม่นบ่พอ
มาซื้อบักนี่บ่ โอ้ การซื้อมาเนี่ย
โอ้ น้ำเดี๋ยวเด้อ
พี่เบียร์กันยังนี่
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ผู้ชายมันก็สิอ่อนโยนแหน่จักหน่อย นี่ครับบักนาวบ่ค่อยมีอันดอก ห่วย เอาทิ่มบัด สิเป็นการใส่ผงชูรสอันนี้ให้พี่น้องรับตาเขาด้วยครับ
บังไว้
บ่กล้าให้เห็นครับรับตาเขาด้วยครับ
เอาครับผมเอา
ฉากนี้เสี่ยงตายครับ น้ำปลาร้าของเฮาครับ อืมครับ น้ำปลาร้าตาแม่เหรียญครับปรุงสำเร็จแล้วนะครับ อย่าฝ่าลืมอย่างหนึ่ง ลืมใส่บักเขือเทศครับพี่น้อง
เออ
บักเขือเทศใส่หลายก็แซ่บหลายครับ มีรสเปรี้ยวๆนิดหน่อย
เกี่ยวหวานๆหน่อย
นี่ครับ บ้านผมเอิ้นบักเขือเลียนครับ
อืม
มาเว้ากับไอ้แม่ครัวเพิ่นบ่ฮู้จักบักเขือเลียนมีแต่บักเขือเขี้ยวครับ
เอออันนี้อันนี้ผมอยู่เขีย
ใส่หลายแซ่บหลายครับเพราะว่าคนสิบคนเนาะ
ๆผมก็มากินอยู่
แต่ว่าผมตำใส่นี่ผมบ่กินมะเขือบักเขือเทศเด้ตำให้มันเป็นมีรสชาติ
ผมผมผมมากินอยู่ อืม
เอาใส่นั่นขั้นตอนใส่ปลาร้าครับ
ครับใส่ไรใส่ไป
เราต้องเขย่าขวดครับ สูตรของผมนะครับ ทัพพีหนึ่งครับ
ใส่ไรสบายไปนะยังนัว
ปลาแดกนี่ก็ เพิ่นปรุงมาแล้วครับกับเมื่อเนี้ย เครื่องปรุงของผมก็จะมีผงชูรส บักนาว บักเขือเทศแล้วก็ ปลาแดกครับ ขั้นตอนต่อไปบักหุ่งครับ บักหุ่งซึ่งผมใส่ ปลาแดกทัพพีหนึ่งผมก็สิเอาจักสองหยิบครับ สองหยิบกว่าๆครับ
โอ้ มีหลักการครับมีหลักการ
เพราะว่าตำดูครับก็สิจำได้แน่นอน นี่ครับ
อันยามซ้อมยามลำเฮาก็กินครับอาหารอันหลักครับผมยามออกงานครับตำบักหุ่งครับรอบดึก
นี่ครับ ตามบ่มีหยังเนี่ยครับเห็นมะเขือเทศมัน แหลกจักหน่อยให้น้ำมันออกครับ นะคือบ่ต้องไปเฮ็ดจังซี่ น้ำบ่พอ ให้มันเข้ากันเนาะ เพราะว่าใส่ผงชูรสไปหลายเติบครับ ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้เอาครับซิมมาครับมาเนี่ย
ชิมกันเด้อครับพี่น้อง
เป็นไงครับ ให้ผมซิมมึงดู
เนาะ ชิม
โอ้
แซ่บปะ
ครับเจ้าเจ้า
อ๋อ
โอ้
เพื่อความนัวใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง
ได้การได้การครับ
พอละ
ได้การเลยได้การเลย
เผ็ดครับ
แล้วได้กินแซ่บนี่แต่อันอันอันนี้ผัวน้ำเพิ่นอยู่โอ้อันนี้แม่น้ำเพิ่นอยู่
อืม เดี๋ยวเด้อเราต้องหาแนวป่นไปก่อน นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้ยนะ
ฉากนี้ตัดออก
<laughs>
นี่ครับแนวใส่ตับหู ย่ำแรกนี่จังเสียวมาขึ้นเพิ่นครับ
เอามาขึ้นเพิ่นกันล่างมันขึ้นได้เลยล่ะ
เออก็ล่างอยู่แล้วเนาะจานละเอียด ขั้นตอนการตักครับ
มีลีลาบ่เนี่ยครับมีลีลาบ่ ว่าเจ้าบ่ใส่อันนั้นเนาะลีลาเนาะยามมันจำเนาะ
ใส่ย่ำตักเดี๋ยวตัว
โอ้สีสันนี่น่ากินอยู่นี่
กดนะครับ นี่ครับเบิ่ง ได้เรียกฮอตโคกพุ่นละครับ
โอ้ เอามาดู สมปากเรียกครบ
เฮ้ย มาครับมาเอาไว้ก่อน ครับผมจังไหนก็ฝากติดตามในเด้อครับ ช่องเหลี่ยมทรัมเป็ตหน้ามีหกครับ อยากรู้ความเคลื่อนไหวของ เกี่ยวกับหมอลำหน้ามีหกนะครับบ่ว่าสิเป็นนักดนตรีนักแสดงหมอลำหางเครื่องฟ้อนเสิร์ฟเวทีเครื่องเสียงไฟอิหยังต่างๆครับ ติดตามเลยครับ ช่องเหลี่ยมทรัมเป็ตหน้ามีหกฝากซับตะไคร้นำเด้อพี่น้อง และกะสุดท้าย ฝากติดตามช่องของผมในเด้อครับสาราบุตรพ่อหมอครับ ครับผมขอบคุณครับ